โอ้คุณพี่อันนี้อะไรคะอันนี้อันนี้อะไรคะมะม่วงค่ะมะม่วงค่ะเออไม่ช้ากมาก่อนเลยอะคะคนไทยกินมะม่วงอยู่เขียวแบบนี้ด้วยเหรอกินค่ะอร่อยอ๋อไม่เคยทานมาก่อนเลยอะคะปกติจะกินแบบสีเหลืองะคะ่ะมะม่วงใช่มหมแบบ yellow มันจะ sweet นิดหนึ่งก็ซ sour นิดหนึ่งไงเขียวเขียวแบบนี้ไม่เคยทานเลยะคะ่ะ ทานได้เหรอคะได้ค่ะอร่อยอลองทานเลยค่ะลองได้ค่ะอ่าลองได้นะคะมึงกลัวกี่ร้อยอร่อยไปอยู่ไหนมาไม่เคยกินคะเ <laughs> พิ่งกลับมาจากอะไรค่ะอู้ไปอยู่กี่ปีอะคะเออสองวันค่ะบินไปหนึ่งวันบินกลับหนึ่งวันเงินพี่ <laughs> <laughs> อันนี้ทานไงคะจิ้มแบบนี้ดูนะจิ้มอันนี้นี่อเออ กินมันออกแบบหมูหม,มูไก่ไกไ่อะค่ะทานได้จริงเหรอคะทานได้อืมขอแบบลองทานมะม่วงกับอะไรกันนะคะเป็นไงเ,เปรี้ยวเหอะคุณพี่นิดหน่อยเปรี้ยวไปหน่อยกินเลยจิ้มเลยเอะไม่กลยากินเลยค่ะกลัวท้องเสียเป็นไง เขาลองอิกเีนนะคะไม่เคยกินจริงหรอไม่เคยเลยค่ะกินไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืนแป,ปลกๆเลยนะไข่รอบนึงได้ไหมคะดูน่าอร่อยดีนะคะอร่อยนะคะ เหมัอนไม่เคยกินก่อนเลยค่ะ